ครับผมมาแล้วครับมื้อนี้มาพ้อกันกับบ่าวฉลามทองเนตรอีกคือเก่าคือเดิมนะครับพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้นะครับบ่าวฉลามจะพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งนะครับอ่าปลูกผักสลัดนะครับอ่าเพิ่งเฮ็ดบ่ได้ดนนะครับเป็นหยังคือขายดีขายดีแฮงแต่ครับก่อนอื่นไปทำความรู้จักกับเจ้าของเพิ่นปลูกก่อนนะครับเนาะอ่าเอ้ยครับสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าแนะนำตัวนะครับเอ้ย
ค่ะหนุ่ยพัชรีอ้วนผิวค่ะ
ครับอายุจักปีแล้วครับเอ้ย
สามสิบหกค่ะ
สามสิบหกเอ้ยครับท้าวความหลังให้พี่น้องเฮาได้ฟังนะครับเป็นจังไดมาจังไดคือได้หันมาปลูกผักสลัดนะครับ
อ่าก่อนหน้านี้เฮ็ดงานประจำค่ะ อยู่ชลบุรีค่ะบัดอ่าด้วยอายุงานหลายเนาะค่ะก็เออเริ่มเริ่มแก่โตแม่แน่เริ่มอิ่มโตจากงานน่ะค่ะบัดนี้ก็ละ
อ๋อ ครับ
อ่าก่อนหน้านี้ลองผิดลองถูกค่ะอยู่อยู่หั้นประมาณปีหนึ่งค่ะ
ครับ
หมู่ปลูกเพิ่นอ่าสนใจค่ะเพราะว่าอ่าเราเรากินเนาะค่ะกับพวกอ่าเมี่ยงจั่งซี้ค่ะคือคือเพิ่นแซ่บค่ะเพิ่นกรอบ
อืม ครับ
แบบก็เลยแบบเออหัดหัดมาลองปลูกเบิ่งอะนะค่ะเพื่อเพื่อสุขภาพนำค่ะบ่แบบมันปลอดสารนะค่ะเพิ่นบ่ได้ฉีดยงฉีดยายาพวกนี้จะน้อยอะนะค่ะ
ครับ อ๋อเรามาปลูกผักนี่เป็นผักประเภทแบบใดครับนี่
อันนี้อันนี้จะปลูกแบบประเภทอ่าปลอดสารค่ะเป็นเป็นอ่าลอยน้ำอ่าจะเขาจะเอิ้นเป็นระบบไฮโดรโปนิกค่ะ
ลอยน้ำ ลอยน้ำเนาะครับเนาะ ไฮโดรโปนิกอ๋อบัดนี้มีจักสายพันธุ์ครับที่เราปลูกอยู่นี่ครับ
อ่าตอนนี้ปลูกเวียนหมุนเวียนทั้งหมดแปด แปด แปดโตค่ะแปดสายพันธุ์จ้ะ
แปดสายพันธุ์คนกำลังนิยมเลยเนาะครับเอื้อยเนาะ
ค่ะบางคนก็อ่าแล้วแล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะจะปลูกแบบให้หลากหลายแหน่เพิ่นจะจะได้เลือกกินได้นะค่ะ
อืม อ๋อให้เลือก
ความชอบแต่ละบุคคลเพิ่นสิบ่ค่อยคือกันปานใด
ครับ ตามใจเลยเนาะครับเนาะแล้วเฮ็ดมาแล้วจักเดือนครับ
ค่ะ สี่เดือนค่ะ
สี่เดือนผลตอบรับเป็นจั่งใดครับผม
ผลตอบรับช่วงแรกดีดีแรงค่ะ
ดีแรงเฮ็ดบ่ทันเลย
<laughs> บ่ทันเลย
อันที่เห็นข้างหลังเนี่ยหมายถึงว่าขายบดบ่ครับเนี่ย
แม่นค่ะขายหมดแล้วก็เตรียมลงใหม่แล้วค่ะ
โอ้ยเอาพาพี่น้องเข้าไปทำความรู้จักนะครับให้ลึกซึ้งนะครับสำหรับมือใหม่นะครับมาลองจับผักสลัดเฮ็ดผักสลัดเบิ่งแล้วนะครับพี่น้องแล้วก็ผลตอบรับว่าดีแฮงนะครับอ่าคือจังจุนี่เป็นสายพันธุ์หยังครับนี่
อันนี้เอิ้นสลัดแก้วค่ะ
สลัดแก้วเนาะครับเนาะโอ้อายุเท่าไหร่ล่ะครับนี่
อันนี้สามสิบห้าวันค่ะ
สามสิบห้าวันโอ้บัดนี้ระยะของเขาที่จะได้เก็บเกี่ยวขายนี่มันอายุเท่าไหร่ครับโดยเฉลี่ย
อายุอายุโดยเฉลี่ยอยู่ที่สี่สิบถึงสี่สิบห้าวันค่ะ
อืมจะบ่เกินนี้แม่นบ่ครับ
ค่ะบ่เกินนี้บ่บ่อ่อนกว่านี้แล้วก็บ่แก่กว่านี้ค่ะ
ครับ
เป็นจะเป็นช่วงอ่าระยะที่ผักที่เหมาะสมค่ะ
อ๋อก็คือถ้าแก่เราจะบ่ขายให้ลูกค้าเลย
บ่บ่ขายเลยค่ะถ้าถ้าแบบแค่ถ้าครบสี่สิบห้าแล้วถ้ามันหมดมันบ่เหลือก็คือมีแจกพี่แจกน้องกินแต่ว่าหั้นสิบ่บ่ขายค่ะเพราะผักแก่ก็สิบ่มีคุณภาพเนาะค่ะก็จะใบแข็งใบก้านติดขมติดหยังจั่งซี้นะค่ะ
ครับ อืม ครับอ่าถ้าพี่น้องเพิ่นสนใจนะครับอยู่ไกลๆอยู่ไกลๆอยากจะสั่งนี่ก็บอกพิกัดเราหน่อยครับอยู่ไสเนาะครับเนาะ
อ่าพิกัดอยู่อั่นสามแยกไฟแดงบ้านนาเจริญนะคะก็จะเลี้ยวอ่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายมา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 ทางปากทางบ้านคำกอมค่ะ
ครับ อืม อำเภอสิรินธรบ่ครับอยู่นี่
อ่าตรงนี้เป็นเขตอำเภอพิบูลค่ะแต่จะเป็น
หรือพิบูลครับ อ๋อ
อ่า รอยต่อระหว่างอำเภอสิรินธรกับอำเภอพิบูลค่ะ
อ๋อเป็นรอยต่อนะครับเนาะเพื่อพี่น้องเพิ่นอยากมาเบิ่งนะครับก็
ค่ะ ถ้า ถ้าพี่น้องมาจากพัทยาน้อยค่ะ
มาอุดหนุน
ก็มาตรง อ่า อ่า เลี้ยว เลี้ยวตรงไอ้ไฟแดงเลยค่ะอู่อสุสมบัติค่ะ
ครับ
เลี้ยวซ้ายมาเลย
เอ่อพอเลยเนาะครับเนาะติดถนนนะครับพี่น้อง
พอเลยค่ะติดถนนเลยค่ะ
ขายอยู่ข้างหน้าเฮ็ดได้สี่เดือนขายดิบขายดีแฮงนะครับหัวใจสำคัญที่เฮ็ดให้ขายดีนี่ย้อนจากอิหยังครับเอ่ย
อ่า เน้นหนึ่งคือจุดคุณภาพเลยค่ะ ล้วนๆเลยค่ะ
คุณภาพเนาะครับเนาะโอ้อ่าตอนนี้พวกที่อยู่ข้างหลังเนี่ยคือขายหมด
อ่า แม่นค่ะ
บาดนี้เฮาเพาะเองแล้วก็ปลูกเองนี่ขั้นตอนการเฮ็ดนี่เฮ็ดจั่งใดครับ
ขั้นตอนการเฮ็ดเริ่มจากเพาะเมล็ดนะคะ เพาะเมล็ด อ่า พอมันแตกงอกแล้ว อ่าก็จะมามาเป็นตัวนี้ค่ะ
โอ้นี่บ่ครับพันธุ์เมล็ดเขา
อันนี้จะเป็นรุ่นน้อย
อ๋อรุ่นน้อยครับอายุเท่าใดครับนี่
อ่า อันนี้อายุสามวันค่ะ
สามวันอืม
พอใหญ่ขึ้นมาแหน่ก็จะเป็น อ่า ต้นกล้ารุ่นนี้ค่ะ
ครับรุ่นนี้เราจั่งเอาออกมาได้บ่ครับ
แม่นค่ะ รุ่นนี้จะพร้อม พร้อมปลูกแล้วค่ะ
โอ้ครับผมพร้อมปลูกแล้วเนาะครับเนาะโอ้ระยะเวลาในการเราเพาะแล้วก็เลี้ยงนี่ที่จะได้ขายนี่ถือว่าไวแรงเนาะครับเนาะ
ค่ะ เพราะว่าไอ้ช่วง ช่วงที่ผัก อ่า เพิ่นใกล้จะเริ่มได้ออกแล้ว เราก็จะเพาะต้นกล้ารุ่นน้อยลัดไว้เลยนะค่ะ พอ พอเก็บรุ่นใหญ่อะครบสี่สิบห้าวันแล้วเราก็
อืม
อ่า รุ่นน้อยเราก็สามารถลงต่อได้เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นการย่นระยะเวลาในการปลูกของเราได้นำนะคะ
อืมแล้วก็เฮ็ดให้เรามีตลอดเนาะครับเนาะ
ค่ะ ช่วยให้ผักเราหมุนเวียนออกได้ตลอดนำอะค่ะ
ครับ บัดนี้มันปลูกได้ทุกฤดูบ่ครับ
ปลูกได้ทุกฤดูค่ะ
เท่าที่ศึกษามา
แต่ว่าหั้นการดูแล การดูแลเพิ่นจะ อ่า แตกต่างกันใน ในทุกฤดู
อ๋อ
คืออากาศร้อน อ่า ก็ต้องดูแลเพิ่นอีกแบบหนึ่ง อากาอ่า
ครับ
ช่วงหน้าฝนก็จะดูแลเพิ่นอีกแบบหนึ่ง ก็
อืม
เพราะว่าผักเพิ่นจะแบบมักอากาศหน้าหนาวเนาะค่ะ
ครับ
หน้าหนาวนี่จะแบบ อ่า ปลูกง่ายแหน่ค่ะแต่ว่าก็ต้นใหญ่แรงนำอะนะค่ะช่วงหน้าหนาว
ครับ โอ้โตเร็วเนาะครับเนาะ
ค่ะ
โอ้นี่ครับพี่น้องเบิ่งติล่ะครับผลงานนะครับนี่เลี้ยงเลยมื้อหนึ่งนี่เราขายได้มื้อละจักกิโลครับเอื้อย
เฉลี่ยประมาณมื้อละสิบกิโลค่ะ
สิบกิโลโอ้กิโลละจักบาทครับ
กิโลละหนึ่งร้อยค่ะ
โอ้โอ้อยู่บ้านเราดีกว่าเฮ็ดงานบ่ครับนี่แบบนี้
ก็พอได้แหน่ค่ะ
ครับโอ้
แต่ช่วงที่ผักเบิดบ่ทันก็บ่ได้ขายเลยค่ะช่วงนั้นขาดรายได้
โอ้ ขาดรายได้ญ้อนว่าผักบ่มีขายครับบัดนี้พวกปุ๋ยที่เราใช้เด้ครับเราใช้เป็นเป็น E เอ
อ่าเป็น
บี เนาะครับเนาะ
ค่ะ เป็นปุ๋ย เอบีค่ะ
เป็นธาตุอาหารของพืชเลย
แม่นค่ะเป็น
ครับอืมการผสมเราผสมเฮ็ดจั่งใดครับ
อ่า อัตราส่วน อ่า จะใช้ อ่า สามซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรค่ะ
อืมครับ
แล้วก็จะผสม อ่า ปุ๋ยลงปุ๋ย เอ ก่อน
ครับ
อ่าทิ้งไว้ อ่า คนให้เข้ากันนะคะ ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วค่อยลงปุ๋ย บี ตาม แล้วก็คนให้เข้ากัน อันนี้อันนี้คือจะเป็นเตรียมปลูกค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นน้ำเตรียมปลูก
โอ้เตรียมปลูก
ก็จะเป็น
โอ้
ลักษณะนี้ค่ะ
ครับ เราลงทุนหลายบ่ครับที่ซื้อโฟมเฮ็ดและโรงเรือนเฮ็ดตั้งแต่เริ่มต้นนี้ครับ
เอ่อ ช่วงนี้ก็เบิดเกือบ เกือบแสนอยู่ค่ะ
โอ้ ครับ
เพราะว่า อ่า ช่วงแรกเราอยากได้โรงเรือนที่มาตรฐานแหน่ เราเอาโรงเหล็ก
ครับ
เราใช้ เราใช้เหล็ก อ่า บัดนี้ค่าใช้จ่ายมันต้นทุนมันก็เลยสูงอะนะค่ะ
ครับอืม
อันนี้ก็เลย อ๋อ พอเริ่ม พอเริ่มมีลูกค้า เริ่มแบบอันนี้ก็เลยขยาย แต่ว่าก็จะมีการลดต้นทุนโดยการใช้เป็นไม้แทนน่ะค่ะ
อ๋อ วัสดุท้องถิ่นเราเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ไม้ยูคานะครับพี่น้อง อ่า ก็ข้างบนมุงด้วยพลาสติกกัน กันแดดเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
อืม มีสแลนพรางนำเนาะครับเอื้อยเนาะ
สแลนช่วยพรางแสงแหน่ค่ะ
ครับ โอ้ ถ้าเรา ถ้าเราปลูกแบบในโรงเรือนจั่งซี้ แต่ว่าเป็นแบบเปิดเนาะครับพี่เนาะ
ค่ะ
อืม ก็ได้คือกันโรคแมลงเด้อครับเอื้อย
อ่าโรคแมลงจะเป็น
มีบ่ครับ
อ่า ใช้น้ำหมักค่ะ น้ำหมักชีวภาพ
โอ้ เราฉีดตามใบตอนกลางคืนนี่บ่ครับ
แม่นค่ะ พ่นกลางคืนค่ะ จะประมาณ อ่า อาทิตย์ละเทื่อค่ะ
คนที่ซื้อไปกินแล้วนี่ เขาผลตอบรับเขาว่าจั่งใดแหน่ครับ
อ่าลูกค้า
รสรสชาติครับ
ลูกค้าบอกว่า อ่า แซ่บ กรอบ หวานค่ะ
ครับ โอ
ลูกค้าบอกว่า เออก็มันบ่แพงแบบว่าคือจั่งเราซื้อแบบ
้
อ่า โลหนึ่งจั่งซี้ค่ะ มันจะได้หลายแรงค่ะ
ครับ
เป็น
โอ้ แถมให้นำบ่
มี ก็มี มีแถม มีแถมแหน่ ลูกค้าประจำก็ ก็แถมอีหลีค่ะ
ครับโอ
ก็แถมแหน่
้ มีแบบว่าลูกค้าที่เขาสั่งจองไว้เลยบ่ มีคือกันบ่ครับ
มีจั่งจองล่วงหน้าค่ะ คือแบบบาง อ่า ลูกค้าบางคนคือจั่งจะมีแม่ค้าที่เพิ่นรับไปเฮ็ดสลัด เฮ็ดสลัด
อ๋อ
เฮ็ดยำน่ะค่ะตรงนี้
ครับ
ตรงนี้เพิ่นจะใช้ ใช้อันนี้นำ
ครับ แล้วเรามีส่งบริการส่งบ่ครับ พี่
มีค่ะ รับ อ่า จะส่ง จะส่งในเขต อ่า อำเภอสิรินธร ก็สะไอ้
อืม
อาทิตย์ละหนึ่ง เทื่อหนึ่งค่ะ สัปดาห์ละเทื่อ
อ๋อ ก็มีส่งมีซุช่องทางเลยเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ <chuckles>
โอ้ ถ้ามีคนอยากสนใจนะครับ มีช่องทางติดต่อให้ติดตามบ่ครับผม
ค่ะ ก็เป็นเฟซบุ๊กนะคะ พัชรี ภาษาอังกฤษค่ะ พี เอช ฮ่องกง เอ ที ซี เอช เอ อาร์ ดับเบิล อี ค่ะ
ครับอ่า
ยู เอเอ็น พี เอช ไอ ดับเบิลยู ค่ะ
ครับผมพี่น้อง
แล้วก็จะมีเบอร์โทรค่ะเป็น
ครับ
ศูนย์ เก้า แปด ค่ะ สอง หก เจ็ด แปด หนึ่ง หก เจ็ด ค่ะ
อ๋อ ครับผม อ่า เข้าไปติดตามให้กำลังใจกันได้เด้อครับพี่น้องเด้อ แล้วผู้ใดอยากเข้าไปสอบถามนะครับ เบิ่งการเพิ่นเฮ็ดผักนะครับ ลงอัปเดตทุกมื้อเลยเนาะครับเนาะ เอื้อยเนาะ
ค่ะ อา ครับเรื่อย
อ่า
ๆ ค่ะ
ครับ ก็ไปติดตามให้กำลังใจกันได้เลยครับ เดี๋ยว เดี๋ยวบ่าวฉลามจะขึ้นให้อีกทีหนึ่งนะครับ โปรไฟล์เพิ่น โอ้ บัดนี้หัวใจสำคัญนะครับ ก่อน ก่อนสิมาเฮ็ดผักสลัดที่ได้ผลประสบความสำเร็จนะครับ แค่ระยะเวลาสั้นๆนี่ อุปสรรคเราคืออิหยังครับเอื้อย
อ่า อุปสรรคก็จะเป็นเรื่องน้ำก่อนค่ะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งน้ำคือ
น้ำบ่ครับ
อ่า บ้านอันนี้เราบ่ได้ใช้น้ำประปาเนาะค่ะ ค่าน้ำ ค่าน้ำคือค่า พี เอช น้ำอะค่ะมันจะ
ครับ
ไอ้ที่จะเหมาะกับปลูกอะ เราต้องมีการ อ่า ปรับ ปรับตรงนี้นำ เพราะว่าอันนี้เราใช้น้ำบาดาล เราอยู่นาจั่งซี้นะค่ะ
ครับ อ๋อ
น้ำแตกต่างเฮ็ดให้ผักแตกต่างได้อะค่ะ
อ้าวแม่นบ่ครับ นี่หัวใจสำคัญเลยเนาะครับเนาะ
อันนี้หัวใจ หัวใจสำคัญนำอะค่ะจำ
บ่แม่นว่าสิเอาน้ำอิหยังมา
บ่ได้ค่ะ <chuckles>
เลี้ยงบ่ได้บ่ครับ โอ
ต้อง ต้อ้งดูแลเพิ่นนำแหน่ค่ะ ค่า พี เอช จะต้อง อ่า อยู่ระหว่าง อ่า หก หกถึงหกจุดห้าค่ะ ต้องเป็นค่ากลาง
ครับ อ๋อ เป็นค่ากลาง ต้องวัดน้ำทุกครั้งที่ปลูก
อ่า ก่อนที่ลงจะต้องวัดน้ำค่ะ แล้วก็ตอนที่เติมน้ำ อ่า ก็ต้องวัดค่าน้ำอีกเทื่อหนึ่งค่ะ ในช่วงที่น้ำ
อ๋อ
อ่า พอเพิ่นเริ่มใหญ่เนาะค่ะ น้ำเพิ่นจะ น้ำเพิ่นจะลดค่ะ ตรงนี้เราจะต้องเติม เติมน้ำให้เพิ่นนำ บ่ให้ขาด
ครับ
บ่ให้ผักเพิ่นขาดน้ำค่ะ
อ๋อ ครับผม อะ แล้วสุดท้ายมีหยังจะฝากให้พ่อแม่พี่น้องแหน่ครับ คนที่สนใจอยากจะปลูก อยากจะ เออ ปลูกไว้กิน อันนี้มี เรามีแบบปลูกใส่แบบยกลังไปไว้เรือนเจ้าของมีบ่ครับ <chuckles>
อ่า ตอน ตอนนี้ยังบ่มีค่ะ แต่ว่าอนาคตจะมี มีจุดทดลองปลูกขายแน่นอนค่ะ แล้วจะได้ให้แบบ
อ๋อ
อ่า คำแนะนำเพิ่นนำแหน่ค่ะ
ครับ
เพราะว่า อ่า บางคนที่เพิ่น อ่า สนใจนะคะ ก็ลองเข้ามาเบิ่ง เบิ่งเด้อ เบิ่งก่อนเด้อค่ะ เข้ามาศึกษาเบิ่งก่อนเด้อ แต่ว่าไอ้พอจะให้คำแนะนำได้ ได้ ได้นำแหน่อยู่ค่ะ
ครับผม โอ้ ดีแรงครับ อ่า สุดท้ายมีหยังจะฝากให้พ่อแม่พี่น้องอีกแหน่ครับ
อ่า
เฮ็ดผักสลัดมันดีจั่งใดครับ
เฮ็ดผักสลัดคือ หนึ่งค่ะ มันสามารถ อ่า เราเอากินทั่วไปได้ค่ะ ตอนนี้
ครับ
ก็ใช้ได้กับอาหารทุกเมนูค่ะ แล้วก็
อืม
ปลอดสารค่ะ สุขภาพดี
ครับ
สุขภาพดีมีประโยชน์ค่ะ
ครับ ที่สำคัญอายุสั้นเนาะครับเนาะ เงินทันใช้
เงินทันใช้ <chuckles>
<chuckles> ครับ เป็นที่นิยมแรงเด้อครับ พี่น้องครับ อ่า สำหรับผักสายพันธุ์นี้นะครับ สลัดนะครับ สำหรับผู้ใดสนใจนะครับพี่น้องก็อย่าลืมเข้ามาอุดหนุนนะครับ เอื้อยเพิ่นได้นะครับ บ่าวฉลามจะขึ้นเบอร์โทรแล้วก็ อ่า พิกัดให้นะครับเด้อ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผู้ใดสงสัยหยังก็โทรมาปรึกษา อ่า เอื้อยเพิ่นได้เด้อครับเด้อ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบไปส่ำนี้ขอบคุณเอื้อยครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับพ้อกันคลิปหน้าครับผมกับบ่าวฉลามทองเนตรเด้อครับเด้อ